กระติกแม่เลี้ยงเดี่ยวเพื่อนรักและผู้จัดการส่วนตัวที่แตงโมไว้ใจมีดีกรีเป็นถึงนางแบบที่เคยขึ้นปกนิตยสารดังและยังเคยเป็นนักแสดงมาก่อนทำให้แฟนละครเวลานั้นมองว่าตัวกระติกเองก็มีออร่าไม่แพ้ตัวแตงโมเลยทีเดียวและตอนนี้เธอก็ไม่โสดแล้วซึ่งกระติกเปิดตัวคบกับหนุ่มใหม่นั่งอิงแอบแนบชิดที่พอเห็นสายตาเธอมองเขารู้เลยว่า in love ขนาดโดยเฉพาะช็อตนี้แม่ก็จัดเต็มสวยฉ่ำไปดินเนอร์กับหวานใจได้เห็นรูปร่างหน้าตาผู้ชัดๆต้องบอกว่างานดีมากค่ะได้รู้มาว่าคุณเขาเป็นพ่อลูกหนึ่งนอกวงการโดยทั้งคู่ก็มักจะโพสต์รูปไปท่องเที่ยวและทำธุรกิจด้วยกันหลายครั้งเรียกได้ว่าถึงจะมีหนุ่มใหม่แต่หน้าที่ของแม่เธอก็ไม่มีขาดตกบกพร่องตอนนี้น้องอีสเตอร์จากหนูน้อยหัวหย่องในวันนั้นก็เริ่มโตเป็นสาวสวยได้แม่มาเต็มๆ
บ้านได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน
ซึ่งกติกก็ให้ความรักเอาใจใส่อีสเตอร์มาเป็นอย่างดีเป็นเบื้องหลังงานกิจกรรมลูกทุกครั้งตามรับส่งลูกตลอดโดยเฉพาะช็อตนี้แม่ลูกถ่ายรูปกันก็มุ้งมิ้งทำเอาชาวเน็ตแห่บอกว่าพอเห็นหน้าอีสเตอร์แล้วก็คิดถึงแตงโมขึ้นมาเลยนะคะเนี่ยแตงโมคงจะภูมิใจแน่ที่น้องอีสเตอร์เติบโตมาได้อย่างน่ารักขนาดนี้
2 ขวบกว่าแล้วใช่ไหมคะ ใช่ใช่
เพราะอย่างที่รู้กันว่ามีโมรับเลี้ยงดูแลน้องในฐานะแม่บุญธรรมแต่ก็รักเหมือนเป็นลูกสาวแท้ๆจะได้เห็นแตงโมฟูมฟักเลี้ยงดูน้องมาตั้งแต่ตัวน้อยๆจนอีสเตอร์โตใส่ชุดนักเรียนก็มีมีโมนี่แหละที่ไปส่ง
อาทิตย์เดียวเองมั้งลูกใช่ไหมเลเตอร์ก็ไม่ร้องไห้แล้วอะชอบไปโรงเรียนไหมลูก
จะไปโรงเรียนไรไม่ร้องไห้ด้วย
เรียกได้ว่ากติกและแตงโมนั้นเขาไว้ใจกันจนทำทุกอย่างแทนกันได้ทุกเรื่องจริงๆและถ้าถามว่าสนิทกันแค่ไหนก็ต้องบอกเลยว่าถึงขนาดที่สมัยคุณพ่อโสพลมีชีวิตอยู่นั้นคุณพ่อก็ไว้ใจและเอ็นดูกติกมากเลยล่ะค่ะนับได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆระหว่างมิตรภาพของพวกเธอที่จำไม่ลืมปัจจุบันกติกก็อายุขึ้นเลข 4 แล้วไม่นานมานี้เพิ่งฉลองวันเกิดไปก็ได้เห็นเธอกับแซนเพื่อนสาวคนสนิทประชันลีลาการเต้นกันก็เกินต้านมากโดยเฉพาะท่าเต้นสุด fierce ของกติกที่ไม่มีใครเต้นตามได้ก็ต้องบอกเลยว่าชีนั้นมีของดีจริงๆจ้า และอีกหนึ่งสิ่งที่บ่งบอก character ของเธอคนนี้ได้ดีก็คงจะเป็นความมั่นใจกล้าพูดกล้าทำและมีสายตาที่เด็ดเดี่ยวนี้แหละครั้งหนึ่งกติกก็เคยไปสร้างตำนานในโหนกระแสกับช็อตเปิดแมสออกมาแล้วสวยตรงปก
นี่นะจำหน้าไว้นะ
อ่ะ จำหน้า
<laughs>
ทำเอานักเรียนครูกะปิบอกว่าถ้าไม่นับเป็นเรื่องอคติก็ยอมรับนะว่านางสวยจริงสวยแบบธรรมชาติเลยแหละต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะเมื่อก่อนหรือตอนนี้กติกก็ไม่หยุดพัฒนาความสวยดูแลตัวเองเป็นอย่างดีตอนนี้แม่ก็หั่นผมสั้นสะบัดบ๊อบหน้าละอ่อนลงแบบ3 ล้านเปอร์เซ็นต์และช่วงนี้กติกยังรับหน้าที่เทรนเนอร์ออกกำลังกายให้เพื่อนๆในวงการหลายๆคนอีกด้วย ไม่กี่สัปดาห์มานี้ก็เพิ่งจะควงแฟนหนุ่มไปเที่ยวเวียดนามหวานเวอร์ส่วนกระแสสังคมตอนนี้ไปเลยสิคะจนบอกได้ว่าชีวิตของเธอนั้นดีมากเลยล่ะค่ะ
รักของเธอก็คือของขวัญ